หนึ่งในจังหวัดเมืองรองแดนอีสานที่ดูน่ารักและเต็มไปด้วยเสน่ห์ของวันวานสุดคลาสสิก ต้องขอยกให้จังหวัดนี้เลยค่ะ นครพนม เมืองเล็กๆสุดเขตชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ อีกทั้งยังมีบรรยากาศดี มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ให้เชยชม ที่สำคัญยังมีปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง ให้เราได้สักการะเป็นสิริมงคล เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เหมาะแก่การเที่ยวและพักผ่อนสุดๆ คราวนี้เราเลยเก็บกระเป๋าออกเดินทางหลีกหนีความวุ่นวายจากการท่องเที่ยวตามกระแสหลัก ด้วยการวางแพลนใช้ชีวิต slow life สามวัน สองคืนกันที่นี่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนประทับใจไปกับ location สุดชิลริมโขงแห่งนี้อย่างแน่นอน ทริปนี้เราออกเดินทางกันตั้งแต่ค่ำคืน ขับรถมาเรื่อยๆ ยามบ่ายแก่ๆก็มาถึงตัวเมืองนครพนมแล้วค่ะ พร้อมเข้าเช็คอินอย่างที่พักคืนแรกของเรา นั่นก็คือโรงแรม Landmark Nakhon Phanom โดดเด่นด้วยสไตล์การออกแบบที่พักที่ไม่เหมือนใคร ภายในมีคาเฟ่ในตัว มีที่จอดรถส่วนตัว มีจักรยานให้ยืมปั่นฟรี อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างลานพญาศรีสัตนคราชด้วยค่ะ และเมื่อไฮไลท์ของที่นี่คือ location ใจกลางเมืองนครพนม ที่อยู่ติดกับ landmark สำคัญ เราจึงจองห้องโขงริเวอร์วิวสวีทชั้นสอง ที่มองเห็นวิวแม่น้ำโขงชัดเจน ภายในถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายอบอุ่นและเป็นสัดส่วน มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน เมื่อเก็บของเข้าห้องกันแล้ว จากนั้นก็เปลี่ยนชุดสวยเดินข้ามถนนไปชมบรรยากาศริมโขง และ landmark ยอดฮิตนครพนม อย่างพญาศรีสัตนคราช เพื่อสักการะองค์พญานาคทองเหลืองขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีเจ็ดเศียรลำตัวเดียว สามารถพ่นน้ำได้ โดยประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง บนลานศรีสัตนคราช ซึ่งผู้คนมักจะแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรกันอย่างเหนียวแน่น เพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักสุดๆค่ะ เดินเล่นชมบรรยากาศริมโขงจนหนำใจ เราก็กลับมายังที่พัก ฝากท้องมื้อเย็นกันที่ Cafe' Le Landmark คาเฟ่ในตัวที่พักที่บรรยากาศดีงาม มองเห็นวิวลานพญาศรีสัตนคราช มื้อนี้เราสั่งสปาเกตตี้ไส้กรอกพริกแห้ง ที่ผัดมาแบบแห้งๆ พร้อมส่วนผสมของกระเทียมและไส้กรอก ก่อนจะเพิ่มสีสันด้วยใบโหระพา ปิดท้ายด้วยทอดมันกุ้ง สำหรับจานนี้ถูกใจคนรักของทอดแน่นอนค่ะ หลับสบายตื่นมาพร้อมรับวันใหม่ อาบน้ำแต่งตัวเก็บกระเป๋าเรียบร้อย ก็ได้เวลาทานอาหารเช้าเพิ่มพลังก่อนลุยตาม plan วันนี้ค่ะ โดยทางโรงแรมจะเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มแบบเป็นชุด มีทั้งไข่กระทะ ก๋วยจั๊บยวน เครื่องดื่ม และผลไม้ตามฤดูกาล เช็คเอาท์เรียบร้อยเราก็ออกเดินทางต่อไปยังสถานที่สำคัญของจังหวัดนครพนม กับวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เพื่อสักการะพระธาตุพนมกันค่ะ ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนอีสาน เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นเจดีย์บรรจุพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหัวอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังเป็นพระธาตุประจำของคนเกิดปีวอก และคนเกิดวันอาทิตย์ โดยผู้คนส่วนใหญ่มักมาขอพรให้พระธาตุประจำวันคุ้มครอง แต่ถ้าเราไม่ได้เกิดตรงตามวันของพระธาตุ ก็สามารถเดินทางมากราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต รวมถึงชมความสง่างามขององค์พระธาตุได้นะคะ บอกเลยว่าถ้ามานครพนมแล้วไม่มาที่วัดนี้ถือว่าพลาดมากๆค่ะ ไหว้พระชมความงดงามของพระธาตุพนมกันแล้ว เราก็ move on ไปยังจุดหมายต่อไป นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดโลกของปลาแม่น้ำโขง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม หรือที่หลายคนเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองญาติ สถานที่จัดแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำโขงของจังหวัดนครพนม เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำสำคัญผ่านหลายสาย ทั้งแม่น้ำโขง ลำน้ำก่ำ แม่น้ำสงคราม จึงมีสัตว์น้ำมากมายหลายชนิด รวมทั้งสัตว์น้ำชนิดที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ ที่นี่จึงจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำที่อยู่ในแม่น้ำโขง มาจัดแสดงให้นักเรียนและนักท่องเที่ยว รวมถึงผู้ที่สนใจได้เข้าชม และศึกษาหาความรู้ด้วยค่ะ ดื่มด่ำกับฝูงปลาหลากหลายสายพันธุ์กันจนหนำใจแล้ว ก็ได้เวลาขับรถกลับเข้าเมืองค่ะ โดยมุ่งหน้าไปยังร้านเตี๋ยวเต็มโต๊ะณนครพนม ร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารอีสานและอาหารตามสั่งชื่อดังของนครพนม เราจึงไม่พลาดที่จะปักหมุดไปชิมความอร่อยกันที่นี่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตาแซ่บมาก รสชาติแบบคนอีสานแท้ๆ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย เรียกว่ามาร้านนี้นอกจากจะได้ชิมอาหารที่รสชาติถึงเครื่องแล้ว บรรยากาศภายในร้านยังให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนวันวานแบบวินเทจด้วยล่ะค่ะ จากนั้นแวะไปเดินเล่นย่านหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ สัญลักษณ์อีกหนึ่งแห่งของนครพนม ที่สร้างโดยชาวเวียดนามที่อาศัยลี้ภัยอยู่ในนครพนม เพื่อเป็นที่ระลึกถึงไมตรีจิตของคนไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสาม ภายในย่านนี้เราจะเห็นร่องรอยในอดีตผ่านผนังอิฐและอาคารเก่าแก่ รวมถึงสตรีทอาร์ตที่ถูกวาดขึ้น สร้างสรรค์ไว้ตามตรอกซอกซอย ก็ช่วยสร้างสีสันให้ย่านหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์คึกคักและดูน่าค้นหามากขึ้นค่ะ และไปต่อกันที่สะพานมิตรภาพสาม นครพนมคำม่วน อีกหนึ่งสะพานที่มีความสวยงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยบริเวณสะพานสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำโขงที่คั่นกลางระหว่างสองประเทศ พร้อมกับภูเขาหินปูนที่เรียงรายสลับซับซ้อนสวยงามจากฝั่งประเทศลาวด้วยค่ะ ถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลกันไปแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังโรงแรมสิริรีเจนต์นครพนม ที่พักสไตล์โมเดิร์นสุดชิค เพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบายสุดๆ ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงค่ะ สำหรับห้องที่เราพักจะเป็นแบบ Grand River Front ห้องพักขนาดใหญ่ของโรงแรม ภายในดูกว้างขวาง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอเตียงนอนและมุมพักผ่อน ซึ่งโอบล้อมด้วยกระจกใส ทำให้มองเห็นวิวแม่น้ำได้เต็มสายตา ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมระเบียงให้ออกไปรับลมด้านนอกด้วยค่ะ แพลนสุดท้ายของวันนี้คือการล่องเรือสำราญ ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดฮิตที่นักท่องเที่ยวอย่างเราๆ สามารถชื่นชมบรรยากาศความงดงามของสองฝั่งแม่น้ำโขงได้แบบเต็มสายตา โดยวันนี้เราจองเรือสำราญแม่โขงพาราไดซ์ครูซไว้ค่ะ ซึ่งเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พาสัมผัสกับบรรยากาศทิวทัศน์สองฝั่งโขงไทยลาว พร้อมบริการดินเนอร์มื้อเย็น เคล้าไปกับดนตรีเพราะๆระหว่างล่องเรือ ซึ่งใช้เวลาล่องเรือประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้มาดินเนอร์ก็สามารถมาล่องเรือได้นะคะ โดยจะมีค่าล่องเรือประมาณ สองร้อย บาท เท่ากันกับคนที่มาดินเนอร์บนเรือ ซึ่งที่นี่เขาคิดค่าอาหารและเครื่องดื่มตามเมนูเลยค่ะ เช้าวันใหม่เรารีบตื่นแต่เช้าตรู่มาพร้อมกับบรรยากาศอันสดใส ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเก็บกระเป๋าเรียบร้อย ก็ได้เวลาเช็คเอาท์และทานมื้อเช้าแบบราชา ที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ โดยอาหารเช้าจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ บอกเลยว่ามีอาหารมากมายให้เราได้เลือกทาน ฟินสุดๆค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปสัมผัสประสบการณ์ในบรรยากาศสุดคลาสสิกกันต่อ ที่พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า ซึ่งเป็นอาคารสไตล์โคโลเนียลแบบตะวันตกสองชั้นที่ทรงคุณค่า ท่ามกลางกลิ่นอายอันแสนอบอุ่น ราวกับได้มาเยือนบ้านเก่าเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่ได้รับอิทธิพลในรูปแบบการก่อสร้างจากฝรั่งเศส ช่วงสมัยสงครามอินโดจีน ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และถูกจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดนครพนมค่ะ จากนั้นก็ไปฮอปปิ้งกันต่อที่ร้าน เซเว่นตี้ซิก เอ The Space ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ที่นี่นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของเครื่องดื่มที่มีให้เลือกลิ้มลองแบบจุใจแล้ว การออกแบบและตกแต่งร้านที่รีโนเวทตึกเก่าสไตล์โคโลเนียลมาทำใหม่ แต่ยังคงโครงสร้างเดิมไว้แทบทั้งหมด เพื่อให้ได้กลิ่นอายคลาสสิกย้อนยุคแบบพิบๆ อ้อลืมบอกไปค่ะ ถ้ามาจิบกาแฟที่ เซเว่นตี้ซิก เอ The Space อย่าลืมแวะไปปั่นจักรยานเล่นชิลๆที่อุโมงค์นาคราช อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของที่นี่ เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวคาเฟ่ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางจักรยานริมแม่น้ำโขงที่ยาวกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว แต่อุโมงค์นาคราชนั้นมีระยะทางประมาณ สามร้อยเจ็ด เมตรค่ะ เป็นอุโมงค์เหล็กมีผนังกั้นปลอดภัย สามารถเช่าจักรยานมาปั่นชมทัศนียภาพที่สวยงามของลำน้ำโขงแบบพาโนรามา หรือใครจะปั่นจักรยานทอดยาวไปยังลานพญาศรีสัตนคราชเลยก็ยังได้ค่ะ เติมพลังจนร่างกายสดชื่นก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพเป็นอันจบทริปค่ะ จะบอกว่าการมาเที่ยวนครพนมเมืองรองแห่งความสุขแห่งนี้เป็นอะไรที่ครบรสมากๆค่ะ นอกจากจะได้ถ่ายรูปสวยๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ พักโรงแรมแสนสบาย แถมยังเต็มไปด้วยแลนด์มาร์คดีๆ ให้ตามไปเช็คอินได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพักผ่อนเมืองรองแดนอีสานแห่งนี้ จะหลงรักนครพนมแบบไม่รู้ตัวจริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา